ห้ามหักสามเสีย มาแข่ง สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องและ FC เบิร์ดสุขุสุคนมื้อนี้พ่อกับปูนาสาวลาวคือเก่าเนาะ นี่เปิดคลิปมากกับสิพาไปโหลดเนาะ เนื่องจากว่าข้าวนาของสปูมันยังบ่ทันสุกเนาะพี่น้องเอ้ยพูดในทงเทียงอะนะซองไห้นะกำลังสีเหลืองใบไหลเนาะ นั่นกำลังสีเหลืองใบไหลแต่ว่ายังบ่ทันได้เกี่ยวยังบ่ทันฮอดมือฮอดวันเนาะพี่น้องส่วนลายจะเป็นข้าวหากระโถกเนาะพี่น้องนี่ จะให้เบิ่งทางหลังนี่ เป็นข้าวกลางเนาะเกี่ยวตำลังข้าวโดนะพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็ไปหากินซะก่อนเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปเลี้ยงงัวนะพี่น้องพ่อมาเลี้ยงใกล้ๆนี่ก็ลัดงัวเนาะ สิไปขุดจิโร่มื้อนี้เนาะไปกับแม่นะพี่น้อง ไปขุดจิโร่กันเลยเนาะมื้อนี้เนาะ คนที่เกี่ยวข้าวก็เกี่ยวไปก่อนเนาะ แต่ว่านาสปูยังบ่ทันเกี่ยวก็เกี่ยวตำลังหมู่นะพี่น้องเห็นได้ซะนาโตและใส่ข้าวกลางเนาะพี่น้องสุกตำลังว่าซ่าน ไปกับแม่ ไปขุดจิโร่นะพี่น้อง นี่นะสปูก็ได้ของใหญ่มาเนาะนี่ เบิ่งของนี่ก็สิได้หลายเนาะพี่น้องขุดจิโร่กับขุดแถวคันนี่แหละเนาะ พอได้กินเที่ยงเนาะพี่น้องพอได้อาหารเที่ยง เมื่อก่อนนะอันตอนแต่สมัยยังเฮียนเทียนเนาะพี่น้อง กว่าสิได้เงินไปโรงเรียนนี่ก็โอ้ยลำบากเติบเนาะต้องมาขุดแมงจิโร่อีก วันอาทิตย์วันเสาร์เนี่ยบ่ได้อยู่แล้วกว่าสิได้เงินไปกินโรงเรียนเนาะ ก็ กินมื้อหนึ่งก็บ่หลายดอกมื้อละพันสองพันนะพี่น้องแต่สมัยก่อนเนาะ เพราะว่าเงินโตบ่หลายหาบ่เป็นนะพี่น้องขุดจิโร่จังซี่เนาะ นี่กำลังขุดอยู่นะพี่น้องเอ้ย อากาศมันนี่ก็คือฝนสิตกแต่ก็บ่ตกเนาะ อบเอานะพี่น้อง ตอนยามเช้าหาเย็นโว้ยโว้ยเพราะว่าช่วงนี้ก็หัวลมออกแล้วเนาะก้าวเข้าสู่ฤดูหนาวเต็มที่เนาะพี่น้องบัดนี้ แข้งแขนก็คือสิแตกบานคักเนาะ แม่สปูกำลังลงมือขุดเนาะ ขุดในคันเนี่ยกระทมนะพี่น้องคันของเจ้าของเนาะ
ไปโขกมันก็บ่มีดอกลูก
ไปโคกกับบ่มีบ่แม่ อยู่โคกมันบ่มีนะมันมีแต่หลังลงไหนาเนาะ
บ่ลังลงให้น้ำมันก็ดับแล้ว มันบ่มี
ช่วงนี้จะหล่ออึดนะแม่
เออช่วงนั้น
อึดนะพี่น้องได้เลย ขุดเลยกระทมเนาะ นี่นะเข่านาสปูมีแต่บะสีเนาะพี่น้องเคียวอุ้มถุ่มกำลังโถกปูนเต็มถุงไห่ถุงนาเนาะ อันสิสุกแล้วก็มีแต่เพียงซองไห่เนาะ แม่ก็ได้ของบักใจหนึ่งเนาะพี่น้องเอ้ยนี่ แต่เต็มมันนี่ก็พอแห้งอยู่เนาะก็สิได้หลายร้อยโตพันโตอยู่เนาะพี่น้อง ไม่ใช่ได้บ่ นี่จิโร่จิโปมเนาะใกล้สีไข่แล้วเนาะแม่ จิหน่อยก็ซ่อนกันเนาะ ซ่อนกัน จิโร่ซ่อนกันนี่ก็ วางไข่เนาะใกล้สิตายจิโร่กันนะพี่น้องเลย มันอยากโคเลยเนาะ กะสิหาเลาะขุดแถวคันนี่แหละเนาะ ไปบัดนี้
แกะคันเดียว
เลาะคันตัวไหน เลาะคันตัวนะ แม่ว่าเลาะคันตัวนี้พี่น้อง โง่มาคืนของเก่าเนาะ ฮะ
โอ้ยจะหลอนใช่ดิ ไม่ใช่อะไรเห็นสิ
จักเลย จักในใส่บนเทียนเมื่อกี้นี่เพิ่นนะ เริ่มอึดแล้วมันยังกันเนาะนับมือสิบ่มีเลยเนาะแม่
คันต่อไปก็ไม่เห็นจะหรอ
อันช่วงยังเฮียนเนาะพี่น้อง4 ปีคืนหลังหรือ3 ปีคืนหลังโอ้ยสปูไปขุดเนาะ
ขุดกับแม่
ไปขุดกับแม่เพื่อสิได้เงินไปโรงเรียนเนาะ เสมขุดจิโร่ ส่งลูกเฮียนว่าซั่น
ตัวแม่เลิก
เห็นใจ ตัวแม่เลิกตัวผู้ตื่นเนาะแม่ ตัวแม่มันก็สิแบบปีกมันเรียบๆเนาะตัวผู้ปีกคดๆนะพี่น้อง ขุดเลยกระทมคันไหนคันนาเนาะ นี่ควายจิโร่พี่น้องมันจะเป็นว่าสีมันบ่เป็นควายใหญ่ๆเนาะนี่ ควายมันจิโร่เลยนี่ มาที่นี่ยับมายับ นี่มาพี่เจ้าดิขุดมันจิโร่ โอ้ยเนาะ เปลี่ยนเสียมนะพี่น้อง ขุดบ่หมด ยับเลยมานี่คือซิมายืนบังเลย กีดินชายมันอยากเลิกเลิกเนาะ
ตัวแม่และเลิก
ตัวแม่เลิกบ่ ตัวผู้เลยเนาะ โอ้ยตัวใหญ่อลีส้มสี ดุฝัดกีดินเลยนะตัวบักใหญ่นะแม่ แต่กระทมได้แบบนี้เนาะ นี่ควายนี่
ในนาชักมีแต่อย่าง
ให้หน้าเมีย
ผักน้ำมันกบอะไรลูกหลายกูหายกูขันเนาะ
ให้แม่เป็นมือก่อนที่จะเป็นอะไรเนาะ เห็นข่อยบ่แม่
เห็น
เห็น นี่ตัวแม่ได้
กดตรงเลยเนาะ
คนตรง เตรียมขวดเตรียมก้อย อันนี้ก็ย่างมานะไม่คือ
ข้าวหายนี่บ่จักงามปานใดเนาะ
ข้าวให้นี่ มึงพี่น้องเพิ่นว่าข้าวบ่งามนี่นะ จับกล้องก็เฮ็ดตรู บ่ได้สวยไปเลยนะ นี่ หมุนนะคันนี่พอมัน
ทมดีงามแล้วลูกขุดแล้วก็
ได้
เลิกบ่
หยุดนะ เป็นดินทรายเนาะ บ่เห็นจอย สงสัยสับหรือเปล่า บ่เห็นสับ แล้วกัน ห้ามหักสามเสียมกับพี่น้อง <laughs> มึงแน่นี่สุดท้ายก็หักเนาะโอ้ยเสียมบ่มาตรฐาน
มามามาสิมาเห็ดมันมา
พี่น้องให้แม่ตะบูไปเติมให้น้องอ้าว โอ้ยขุดจรนเสียมหักยับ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 
มาเสียบดำมัน
นี่ทันแล้วนี่นะพี่น้องโตใหญ่ มีแต่โตแม่งามๆนะพี่น้อง พี่น้องเอ้ย จิหล่อก็หลายหลายแถวนี้เนาะ เต็มเบิดคันนา นี่บ่อนหนึ่ง รู้สึกว่ามีหลายเนาะ
ไผว่างัวกินข้าว งัวกินข้าว ให้เอิ้นค่ะ
หมุ่นเบิดคันแท้นี่แม่
อ้าว ก็ชมดีแล้ว สองเทื่อละจ้างแล้วเนาะ
แล้วยังแต่หน้าเฮาแล้วยังบ่ทันสุก
หน้ามันใหญ่คือกันอันนี้ ตรงตรง
ใช่บ้าที่โตตรงๆอะไรแม่ไข่บ่จักเนาะ กำลังสิไข่เลย ก็ว่าเอา ทันเลยแม่ ทันเลยหาตัวนึง
เอาแม่ยังบ่ทันนะ
ยังตัวหนึ่ง เละแต่ทัน
นี่ก็ต้มใหม่นะ น้ำแต่
นี่ ขุดม่วนที่นี่นะ คือว่าด้านแรง ไม่จะโตหน่อย หมุนนักขนาดนี้เนาะแม่
กลัวจะเลิกเลิกจะหล่อเลิกเลย
มีโตแม่โต ไว้กินหล่อลายนี่เด้อแม่ พูดเด้อแม่ ขุดมาได้สักพักหนึ่งก็เมื่อยเนาะพี่น้องเอ้ยกำลังสิขึ้นแล้วเนาะบัดนี้ เอาล่ะคลิปสะพูก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพ้อกันคลิปหน้าฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สะปูได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อสบายดีพี่น้อง